สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กับพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับที่พิกัดบ้านสะแรครับ ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่ เละตุ้มเป๊ะครับเพราะว่าเรื่องของบรรยากาศครับเมื่อคืนครับ ฝนตกกระหน่ำมาครับเนาะ ทำให้พวกเราทำงานลำบากมากแล้วครับวันนี้ อันนี้เราเหลือแต่ขั้นตอนสุดท้ายครับที่จะเดินออกแล้วครับเพราะว่าเรื่องเหลือแค่เรื่องของการรีดคันครับรีดคันแล้วก็แต่งแต่ง slope ครับขออภัยครับแต่ง slope ครับแต่ง slope ตรงคันกันนะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าแคท สามหนึ่งสองดีครับนะฮะตรงนี้คันไม่สูง อ่าก็ถือว่ามีทักษะในการทำ slope ครับนี่ฮะดึง slope มาอย่างสวยงามครับนี่ฮะดึง slope มาช่วยกัน ก็ถือว่าโอเคครับตรงนี้ถือว่าโอเคเนาะ แต่ง slope ตรงนี้มาได้แล้วก็สวยงามแล้วครับ ฝั่งนี้ก็คืออาจารย์เจตครับหรือเจ้า เอส เค สองร้อยของเราเนาะ ดึงดึงดินเรียบร้อย clearing เรียบร้อย เหลือขั้นตอนอีกนิดหน่อยคือการแต่ง นะการแต่ง slope ครับตรงนี้ การแต่ง slope ก็จบครับวันนี้ถือว่า จบครับเราจะย้ายช่วงบ่ายนี่แหละครับ แต่ง slope อีกเล็กน้อยก็คือจบแล้วครับจะได้ย้ายรถกันไปครับนี้เนาะย้ายพิกัดครับผม นี่ฮะ ตรงที่เรายืนก็เป็นตัวที่ตรงที่เรากางเต็นท์กันเนาะ เราก็เอาเต็นท์ออกครับ clearing ขึ้นมาเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายคือแต่ง ความสวยงามครับ รอบบ่อคือจบแล้วครับ ตรงนี้เป็นงานชลประทานครับเนาะ เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นคิวครับเมื่อกี้ก็ มีนายช่างของกรมชลประทานมาครับ บอกว่าพวกเราทำได้โอเคครับพอสมควรเนาะ เพราะแล้วก็มี งานต่อเราอีกมากมายครับที่จะ ได้ทำต่อครับเนาะที่จะได้ มีหน้างานเพิ่มเติมอีกผมว่าตรงนี้ พวกเรามีโอกาสได้ทำงานอีกหลายหน้างานแน่นอนครับผมเนาะมีหลายหน้างานที่พวกเราได้ทำครับ หลายหน้างานที่พวกเราได้ จะได้มีโอกาสทำงานต่อไปนี่ฮะ เทคนิคของ ทีมงานพวกเราครับเนาะใช้เจ้าร้อยยี่สิบครับดึง slope ครับเนาะ จะพักเที่ยงพอดีครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือเล็กน้อยก็จะจบแล้วครับน่าจะจบงานวันนี้ก็จะย้ายเจ้าแคทไปก่อนครับเพื่อที่จะไป ตั้ง เครื่องดึงน้ำเครื่องดูดน้ำให้จบครับเนาะ แล้วก็ค่อยมา ให้คันนี้ค่อยย้ายครับ ช่วงบ่ายๆครับเคลียร์ได้อีกเล็กน้อยก็ได้ย้ายแล้วครับก็คือจะจบวันนี้แหละครับตรงนี้ เคลียร์ให้จบ นะฮะ มาเดินอีกคนละรอบมาเสร็จแล้วนั่น พอเรียกเอาขึ้นนี่ไปก็ได้ เบ่งเบ่งเย็น เพราะว่าเครื่องไอ้เครื่องที่นอนเขาก็ใส่นี่ไป วันนี้พวกเราก็จะ ไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ใหม่ครับไปตั้งแคมป์ที่หนองบัวเนาะ พื้นที่ใกล้เคียงครับเป็นตำบลเดียวกันครับเราจะไปตั้งแคมป์ตรงนั้นให้จบครับ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับนี่ฮะ บรรยากาศรอบข้างก็ดีจริงๆ แต่ผมมองว่า ช่วงเย็นนี้มาอีกแน่นอน กลางวันวันนี้เราต้องจบครับ ไม่จบนี่มีปัญหาแน่นอนครับต้องจบให้ได้ครับ ต้องเคลียร์ให้ได้ต้องจบให้ได้ครับ มันจะยากต่อหน้าทำการทำงานของเราแน่นอนครับ เบิ้ลเบิ้ล ฝีมือใช้ได้นะ ดึงสโลปเป็นอยู่นะ ฮะ ข้าว เขายังไม่หิวมั้ง นี่ให้ดูฝีมือเจ้าแคท สามหนึ่งสองดีครับคันนี้แต่ง slope ถือว่าใช้ได้แล้วก็แต่งง่ายครับเพราะว่ามันเปียกครับ ไอเรื่องการแต่งแต่งง่ายครับแต่เดินลำบากครับผมเนาะแต่งง่ายมากครับแต่เดินยากเดินลำบากครับ นี่ฮะ โอ้ดินแห้งเร็วมากครับ ถึงเย็นนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่คือเหยียบไม่ได้เลยครับเนาะตอนนี้เราต้องเดินถอดรองเท้ากันครับเนี่ยเราต้องเดินถอดรองเท้าอย่างนี้ครับ ถ้างั้นไม่สามารถที่จะเดินตรงนี้ได้ครับเนาะ เดินถอดรองเท้ากันเอา อ่า เวลามาก็ต้องกระดึบกระดึบมาครับเพราะว่าดินมันเหนียวดินมันแฉะมากครับ ดินเหนียวมากๆเลยครับตรงนี้ อ้าว มาอัปเดตการทำงานของพวกเราครับวันนี้ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผมอยู่ที่หน้างานบ้านหนองสาแรเช่นเคยครับ ว่าจะจบตั้งแต่เมื่อวานครับเมื่อวานนี้โดนฝนกระหน่ำครับเลยทำงานไม่ได้ครับ เลยต้องต่อมาอีกวันครับเนาะ ต้องต่อมาอีกวัน นี่ฮะตรงนี้ก็ เป็นหน้าที่ของอาจารย์เจตครับใกล้จะจบแล้วครับโอ้โหนิดเดียวครับ อ่าใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวพามาชมทีมงานพวกเราครับ เสี่ยเปิ้ลครับผู้จัดการของเราก็เหน็ดเหนื่อยมากครับดูหน้าตาครับ เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานครับ ก็ยังดีที่มีสักถ้างั้นใจไม่ถึงแน่นอนครับถือว่า นี่ฮะ ทีมงาน โอ้นี่แห้งแล้วเจ็บขาแล้วตัวนี้ เออ
แต่เป็นหลุม เป็นหลุมน้ำขังนี่รถวิ่งแนวสไลด์
รถสไลด์ครับผมผู้จัดการบอกว่าเดินไม่ได้รถสไลด์เนาะ
โอ้
วันนี้เรานำทีมงานมาจากบ้านครับนู่นนะสามคนครับทั้งช่างทั้งคนขับแมคโครคนขับรถตักครับมาหมดครับวันนี้เพื่อที่จะลำเลียง นะฮะสัมภาระครับหรือว่าภาระก็ไม่รู้ครับอันนี้ภาระหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าสัมภาระของพวกเราเนาะเพื่อที่จะออกไป สู่อีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนั้นพวกเราคาดหวังว่าจะจบภายในสิบห้าวันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันครับเฮ้ยอุ้ย อุ้ย นึกว่าแต่ไม่เข้าครับสักมังกรแต่ดันเข้าครับ เอาข้างในเจ็บครับ ไว้ใจไม่ได้ครับ
เกือบเลยมั้งนะ
เลยจะยัดลงไปอีกครับ
เต็มเลยเต็มตีนเลย
โอ้โหนี่ฮะสัก เขาเรียกว่าตัวอะไร ปีศาจจมูกยาวครับ ปีศาจจมูกยาวฟันเยอะอ๋อผมรู้แล้วครับทำไมเขาถึงปัก ทำไมเขาทำไมเขาถึงสักถึงสักตัวที่มีฟันเยอะครับเพราะว่าทดแทน ทดแทนความรู้สึกของตัวเองครับที่ อันนี้คือไม่ใช่โฉมหน้าตัวจริงนะครับตัวจริงยังมีซ่อนภายในครับ เงาะป่าครับ เงาะป่าซ่อนซ่อนไว้ข้างใน อ่าลองถอดรูปเงาะมาดูครับสาวๆกรี๊ดครับ นะฮะ ใกล้ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับพวกเราครับขยับเข้ามาหากันนะครับนี่ฮะใกล้แล้ว น่าจะไม่กินข้าวครับน่าจะลุยให้จบก่อน น่าจะไม่พักเที่ยงกันครับเนาะ น่าจะเอาให้จบ
ย้ายของกลับไปเลย
ฮะ
ก็พักเที่ยงเดียวไปเลย
เออ วันนี้เราไปช่วยกันอยู่นะครับต้องกลับไปย้ายรถไปช่วยกัน
ไปเดียวไป
ฮะ
การการการไปทางกูไหม
ก็รีดแค่นี้แหละรีดธรรมดานี่แหละไม่อยู่ไม่อยู่ไปหมดเลย เมื่อกี้ช่างเมาเหล้าหรือเปล่าช่างเมาอะไรไม่รู้ ข้างๆนี่ไม่ต้องทำก็ได้นี่แค่นี้พอนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเรียกหรอ
ติดเสร็จแล้วไปพร้อมกันน่ะแหละ เดี๋ยวมีเรื่องจะคุยกับ
หรือเราไป เจ๊หลังเราไปจะเฮ้ย ไปไปไปลำนี้กันเนาะ
แหมพูดทำไมเราไปแล้วก็แล้ว <laughs> เราไปแล้วก็แล้วเนาะ
นะ
เอ๊ะมองตะกี้เรีย
ไปแล้วจะให้มาจะให้มัดเลยมัด
อืม
นี่กันไกลเกียร์
แต่กลิ่นแรงไปนิดนึงครับถึงว่าเราแต่กลิ่นแรง
เมื่อวานนอนหมก
เออหมกครับอามีไม่อาบครับเนาะ
หลายหมก
สายหมกครับเนาะ
น้องไม่ว่านะ
เดินอยู่ใกล้ๆผู้จัดการนี่ยังกา <laughs> กลิ่นแรงครับวันนั้น ถือว่าบรรยากาศกลิ่นสุดๆไปเลยครับผมเนาะ <laughs> น่าสงสารมากครับแต่ก็ต้องสู้ครับชีวิตคนเราเกิดมาแล้ว เกิดมาในฐานะที่เป็นน้องก็ต้องอยู่รับใช้พี่ชายครับ เยี่ยงทาส <laughs> เยี่ยงทาสครับเยี่ยงทาสครับเนี่ยดูสิครับ นี่คือพระเอกเมืองบุรีรัมย์ครับพระเอกเมืองแปะครับผมนะฮะ ต่อไปก็จะทำให้เป็นพระเอกในช่อง YouTube ของพวกเราครับ เสียเปิ้ลครับเสียเปิ้ลยิ้มสวย <laughs> เสียเปิ้ลยิ้มสวย
ไอ้กูกูไปเดี๋ยวแอร์
อะไรที่เอาขึ้นไม่ได้เปิ้ลอะไรที่มาแล้วอะไรที่เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้ตัวไหน กินข้าวยังนี่ กินข้าวยัง ถามว่ากินข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยวบอกเออพอแล้ว นะนี่ฮะผู้จัดการก็วันนี้ดีใจยิ้มนะครับ ยิ้มครับจะได้จะได้ออกไปที่อื่นเลยครับยิ้มแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ทำท่าสู้หน่อยแล้วจะได้เอาดูเป็นหน้าคลิปเอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ลองยิ้มขึ้นมาครับโลกสดใสครับผมเนาะนี่ฮะเส้นทางการหากินของเราครับทรหดเหลือเกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจครับเข้ามาชมคลิปแบบสนุกสนานครับไม่ต้องซีเรียสครับมาดูแล้วให้มีความสุขครับผมเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ